สวัสดีครับ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์มจะมาตัดหญ้าอายุ 45 วันนะครับ เพื่อนๆถามว่าหญ้าที่เราตัดไปแล้วนี่รอบต่อไปเราควรจะตัดตอนอายุเท่าไหร่นะครับ ตามหลักวิชาการนะครับที่เรารู้กันก็คืออายุ 45 วันเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บ เนี่ย หญ้าอายุ 45 วันนะครับ ก็จะสูงอยู่ประมาณนี้อันนี้คือให้ปุ๋ยไปรอบเดียวนะครับใช้วิธี ตัดแล้วก็เหลือ สักประมาณสัก5 วัน 10 วันเนี่ยแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยไปเป็นสูตร 25 4 3 นะครับแปลงนี้ 25 4 3 ความสูงของมันจะสูงประมาณไหนเดี๋ยวเอาเข่ามาตั้งดูดีกว่า นี่ครับก็สูงเลยเข่าไปนิดนึงนะครับตรงนี้ความสูงนะครับ 45 วันเป็นระยะที่ นักวิชาการเกษตรเขาแนะนำนะครับ กองอาหารสัตว์แนะนำว่าหญ้าแพงโกล่าถ้าตัดอายุประมาณนี้เนี่ย มันจะยังได้หญ้าอ่อนอยู่แล้วก็ได้ปริมาณที่โอเคนะครับได้ปริมาณที่โอเค ไม่น้อยไม่มากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตรงกลางนะครับ ครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่าโอเค ตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ต้องตัดอายุ 45 วันนะครับเป็นช่วงที่ หญ้าแพงโกล่าเนี่ย ยังมีความอ่อนอยู่นะครับ สังเกตดูตรงไหนตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ คือตลอดความยาวของเส้นหญ้าเนี่ย มันจะยังมีใบเขียวอยู่จนถึงป้องสุดท้ายนะครับ ถ้าหญ้ามีอายุมากกว่านี้เนี่ย ป้องสุดท้ายของมันก็จะเริ่มเหลืองเหี่ยวแห้งหลุดออกไปนะครับก็จะเผยให้เห็นเป็นลำแข็งๆขึ้นมาจากนั้นก็ค่อยจะมีใบขึ้นมาแบบนี้นะครับไอ้ช่วงที่เป็นปล้องเป็นลำตรงนี้ที่ไม่มีใบเนี่ยเขาถือว่าเป็นหญ้าที่แก่แล้วนะครับยังไม่เหมาะสำหรับ ที่จะมาให้สัตว์กินนะครับวันนี้เราตัดเอาไป มีฟาร์ม ควายฟาร์มวัวนะครับฟาร์มประจำมารับเนาะครับ ตัวนี้ ก็คือตัดไปเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ได้ตัดท่อนพันธุ์นะครับตัวนี้ตัดท่อนพันธุ์เราเคย ถ่ายคลิปให้ดูแล้วล่ะนะครับ อันนี้เป็นตัดสำหรับเลี้ยงสัตว์ก็จะประมาณนี้45 วันนะครับบางคน ถามว่า35 วัน 30 วันได้ไหม ก็มีตัวอย่างครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างๆครับ เป็นล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะแบ่งโซนซ้ายขวานะครับเนี่ย ฝั่งนี้ตัวนี้ครับนี่ อันนี้คือ เดี๋ยว ตัวนี้คือ35วันนะครับตัวนี้ ความสูงเดี๋ยวเอาเข่าตั้งให้ดูนะครับเอาเข่าตั้งให้ดู นี่ครับ มันจะไม่ถึงเข่านะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ20-25 เซนอยู่ช่วงนี้ครับตรงนี้ ช่วงนี้นะ ถามว่าตัดได้ไหมนะครับก็ตัด30วันขึ้นไปนี่ตัดได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีหญ้าเป็นของเราเองแล้วก็สามารถที่จะตัดไป ให้สัตว์เรากินได้เลยนะครับ30วันเป็นต้นไปตัดได้ต่ำกว่า30วันมีไหมมีนะครับอยู่ที่แปลงนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู อยู่ล็อกถัดไปนี่ใกล้ๆนะครับไม่ไกล มีคนบอกว่าถ้าเกิดว่า มีหญ้าไม่เยอะแล้วก็มันโตไม่ทันตัดมันจะเป็นยังไงนี่ครับ หญ้าอายุ รู้สึกตัวนี้จะไม่ถึง30วันนะครับ26-27วันเนี่ยมั้งเนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้จะเตี้ยมากแล้วก็บางนะครับหญ้าจะบางตัดได้ไหมตัดได้กินได้นะครับก็ดีเลยแหละแต่ว่ามันก็จะเปลืองหญ้าหน่อยนะครับเพราะว่าไร่หนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ไม่กี่กิโลหรอกแต่ว่า สำหรับบางฟาร์มที่หญ้างามไม่ทันบางทีจำเป็นต้องตัดก็ตัดได้นะครับไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้เราพามาดูหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ ความสูงของมันก็สักคืบนิดๆนี่ครับตัวเนี้ย คืบนิดๆแต่ตัดได้นะครับตัดได้ แต่ปริมาณก็จะได้น้อย ทำเพื่อการค้าเขาจะนิยมที่45วัน หรือ 50-60 วันอยู่ช่วงนี้ครับที่ตัดกันนะครับ แต่สำหรับฟาร์มทั่วไปเนี่ย แนะนำเป็น 35-45 จะเหมาะกว่า ครับผม ปุ๋ยตัวนี้ก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับเป็น4 25-4-3 นะครับ ปุ๋ย 25-4-3 พอให้ปุ๋ยเสร็จ อันนี้เป็นให้น้ำแบบนาข้าวนะครับคือเอาน้ำปล่อยราดทั่วแล้วก็ปล่อยไปคืนนึงตอนเช้ามา ก็เอาปุ๋ยหว่านช่วงที่หว่านเนี่ยน้ำจะสูงประมาณ1ข้อมือนะครับตัวนี้ หลังจากนั้นก็รอมาเรื่อยๆนะครับ จนน้ำยุบนะครับน้ำยุบดินเริ่มแห้ง ดินเริ่มแห้งดูยังไงดูงี้ครับนี่ครับ ดินก็จะเริ่มแห้งลดลงรถไถนะครับใช้แทรกเตอร์ไถไอ้ตัด เอารถไถเนี่ย ใช้ติดเครื่องตัดนะครับเครื่องตัดตัวนี้นะครับ ติดเครื่องตัดตัวนี้นะครับ ก็สามารถเอารถไถลงมาได้ไม่มีรอยไม่มีความเสียหายก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดินก็ใช้ความแห้งประมาณนั้นนะครับ จะมีช่วงหน้าฝนเหมือนกันนะครับที่ ดินมันยังชุ่มๆอยู่แต่จำเป็นจะต้องตัด มันก็จะยุบนะครับ จะยุบลงไปเป็นหลุมแบบนี้เลยครับก็ เสียหายเป็นบางจุดนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงปัญหานี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สามารถระบายน้ำได้ก็ รอให้ดิน เซตตัวนะครับปรับตัวให้แข็งๆหน่อยนะครับ แล้วค่อยเอารถลงมานะครับ พื้นดินเราจะได้เรียบสวยตลอดนะครับไม่เสียหาย